สวยนะ สวัสดีครับ วันนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ FC ทุกๆ ท่านนะครับผม วันนี้ก็จะพา FC ทุกท่านไปหาหน่อไม้นะครับผม ก็ไฟได้ไหม้ป่าไปแล้วนะครับ หรือว่าหน่อมันจะออกมาไหมนะครับผม ว่าออกหรือยังนะครับผม มันจะออกอยู่แถวไหนเป็นยังไง เดี๋ยวยังไงเราก็ค่อยไปดูกันนะครับผม เราก็ไปหากันนะครับ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันที่ป่านะครับผม หาอะไรได้ก็จะเอาหมดนะครับผม ผมก็มีมีด ก็มีถุงใบหนึ่งหักๆ มาใส่ไว้ในนี้นะผม ดูว่าจะเจอแล้วก็จะได้หน่อไม้เยอะไหมนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาถึงในป่าแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูว่าหน่อไม้มันจะออกยังไงนะครับผม ว่ามันออกตรงไหนบ้างนะครับผม ก็ส่วนมากมันก็จะออกแถวกอมันนะครับผม ตอนที่ไฟได้ไหม้แล้วมันก็จะออกมานะครับ เดี๋ยวยังไงเราก็ไปหาดูกันนะครับผมว่าได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ จะเจอหรือเปล่านะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับผม ถ้าไฟไหม้แบบนี้มันก็จะออกมาอยู่แถวข้างๆ อะไรแบบนี้นะครับ นี่ครับ ถ้ามันออกตรงที่ไฟไหม้พวกนี้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เจอแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ก็อ่อนอยู่นะครับผม นี่ อันนี้ยาวมากเลยอันนี้ หัวนี่ นี่ ออกมาแบบนี้นะครับ นี่ นี่นะครับผม มันก็จะแมนออกมาแบบนี้นะครับ อ่อนๆ เลยนะครับผม นี่นะครับ โอ้ย ลื่น ต้นอวบๆ เลยนะครับ โอ้ นี่มีหลายอันอยู่นะครับท่านผู้ชมดู โอ้ สวยงามเลย นี่อันนะ สวยๆ เลยนะครับ อันนี้ก็เพิ่งโผล่ออกมานะท่านผู้ชม ปล่อยให้มันยาวก่อนค่อยมาเก็บนะครับ โอ้โห สวยๆ เลย นี่ก็เพิ่ง โผล่ขึ้นมาท่านผู้ชม สวยๆเลย อันนี้ก็เพิ่งโผล่มารอให้มัน ยาวกว่ายาวอีกหน่อย โอ้หนอนนี่แทงมา ยาวอยู่นะครับ นี่ สวยๆเลย นี่ยัง รอให้มันยาวอีกหน่อยนะ พอได้อยู่นะครับผมมันยัง ออกยังไม่เยอะนะครับ ก็หามา ตั้งแต่8 โมงเช้าตอนนี้ก็2 โมงแล้วนะครับผม ก็มา ไกลมากแล้วแถวนี้ก็จะเป็น ป่าหมดนะครับผม ก็ ถือว่าพอได้ กินอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู ใกล้ๆว่าได้เยอะ แค่ไหนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวกลับไป ดูวิธี ปอกนะครับผมปอกยังไงแล้วก็จะ ทำยังไงนะครับผม ดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ก็ได้ เยอะอยู่พอ แกงอยู่นะครับผม เดี๋ยวยังไงเราก็ ไปเจอกันที่บ้านนะครับว่า ทำยังไงกันนะครับผม อวบๆเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะครับผม เวลาเราต้มนี่เรา ไม่ต้องไปฝานมันนะครับผม ผมก็จะ ทุบมันแบนๆนะครับผมทุบให้มันแตกนะครับ เวลาเราทุบเราไม่ต้องทุบมันเละนะครับท่านผู้ชม แบบนี้นะครับ ก็ถ้าใครที่ ชอบขมหน่อยก็ต้มน้ำรอบหนึ่งก็ได้นะครับผม ถ้าใครที่ไม่ค่อยชอบขมก็น้ำสัก2รอบนะครับ ทุบพอให้มันแตก ก็ตอนนี้ผมก็ ตั้งหม้อไว้นะครับผม แล้วก็ ใส่เกลือนะครับ ก็ผมจะ ต้มไว้นะครับผม รอให้แม่บ้านกลับมา ปรุงนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยว ทำมาไม่อร่อยเดี๋ยวแม่บ้านจะ ดุเอานะครับผม
No.
ก็ยังไงก็ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กด กระดิ่งกด Subscribe ให้ ช่องวิถีชีวิตคนบนดอย เปาด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวอีก ฝนตกอีกสัก2รอบถึง3รอบไปหาอีกทีนะครับผม ถึงตอนนั้นก็คงจะได้เยอะแล้วก็ได้ขายด้วยนะครับผม อย่าลืมชมคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม